สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่แม่มดเอมนะคะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดจะขอทำความเข้าใจกับทุกคนที่เปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ การแบ่งวันที่ของแต่ละราศีแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะคะ แม่มดได้จัดทำรายละเอียดตามราศีและแบ่งตามวันที่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดูช่องไหนก็ให้ยึดวันที่ของแต่ละราศีตามช่องนั้นๆไปนะคะ และการดูดวงส่วนตัวค่ะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่มด สามารถติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และอันสุดท้ายค่ะสำหรับคนที่จะแสดงความเห็นในคลิปนะคะ แม่มดขอความกรุณาให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ทีนี้เรากลับเข้ามาในหัวข้อของเรากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน ในช่วง 1-15 ธันวาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ แม่มดใช้ไพ่3สำรับในการอ่านนะคะ Smith Waite Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณค่ะ Universal Waite เปิดในฝั่งเขาคนนั้นของคุณนะคะ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีเมษค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวราศีเมษค่ะ 1-15 ธันวาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ The Moon ค่ะ Four of Wands ค่ะ Nine of Pentacles นะคะ Knight of Cup ค่ะ The Hierophant ค่ะ Queen of Swords นะคะ Three of Cup ค่ะ The World ค่ะ Ten of Pentacles นะคะ The Empress ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ 1-15 ธันวาคม ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ The Moon นะคะ คุณรู้สึก มีความรักที่เป็นทุกข์นะคะ ไม่ค่อยที่จะมีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้ตัวคุณตกอยู่ในสถานการณ์ของการที่คุณรู้สึกว่า มีอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ เป็นอารมณ์ที่เซนซิทีฟในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีความวิตกกังวลและคิดมากเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ แม่มดมองว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ มี Four of Wands และ Ten of Pentacles ขึ้นมาด้วย แล้วก็มี Three of Cups ขึ้นมาด้วยนะคะ หมายความว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ คุณมีความสัมพันธ์หลักเป็นแบบเพื่อนมากกว่าคนรักนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความครบและพร้อมนะคะ ในเรื่องของฐานะการเงินและหน้าที่การงานนะคะ ขาดแต่คุณต้องการแค่ความรักที่ดีมาเติมเต็มให้กับตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าความรักที่มีอยู่มันยังไม่ดี ความรักที่มีอยู่มันยังไม่ใช่นะคะ แล้วก็ มี Queen of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอดีตเจ็บปวด ฝังใจกับความรักครั้งเก่านะคะ คุณเป็นคนที่แข็งและแกร่งค่ะ สามารถที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตัวคุณเอง แต่คุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวในเรื่องของความรักนะคะ มีไพ่ The Empress เข้ามาด้วยนะคะ หมายความว่าเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ มีการศึกษานะคะ มีฐานะการงานและการเงินที่มั่นคงนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่เมื่ออยู่ด้วยแล้วก็จะรู้สึกมีความสุขนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความสมบูรณ์พร้อมในทุกด้านนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะสนับสนุนส่งเสริมคนรักให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีคนที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ เป็น Knight of Cup นะคะ หมายถึงคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีความรักแบบโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่มีความเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีค่ะ เขามีความรู้สึกมากมายนะคะ มีความรู้สึกรักให้กับคุณอย่างมากมายนะคะ อยากที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์และมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณนะคะ กับ The Hierophant ค่ะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เขาสามารถที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นคนที่ผู้ใหญ่สนับสนุนและผู้ใหญ่ส่งเสริมให้คบกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่คิดว่าคุณและเขาเหมาะสมที่จะคบกันนะคะ เขาเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรักและความรู้สึกอะไรเท่าไหร่นักนะคะ มี The World เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองค่ะ อยากจะมีความรักแบบไม่มีเงื่อนไข อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวกับใครบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกดี ที่คุณรู้สึกถูกชะตา ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณพบและเจอเขาคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไปเรียนหรือไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวสมัยใหม่ เป็นคนทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะยึดติดกับอะไรในชีวิตนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอไพ่เพิ่มในฝั่งเขาคนนั้นกันนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษค่ะ 1-15 ธันวาคม ขอคำแนะนำจากไพ่ ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำ Five of Swords ค่ะ Five of Pentacles ค่ะ King of Pentacles นะคะ The Empress เหมือนกันกับตัวคุณเลยค่ะ King of Swords นะคะ Six of Pentacles ค่ะ Two of Cups นะคะ Page of Swords ค่ะ The Magician นะคะ Knight of Pentacles ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของตัวคุณนะคะ ชาวราศีเมษ ไพ่ในตำแหน่งแรกได้ Five of Swords นะคะ เขามีความขัดแย้งกับคุณนะคะ มีอะไรที่มีความเห็นไม่ตรงกันนะคะ ต่างคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งนะคะ แล้วก็มี Five of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงและไม่ปลอดภัยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ มี King of Pentacles หมายถึงคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันแล้วก็มังกร เป็นผู้ใหญ่ค่ะ เป็นคนที่มีฐานะการเงินและการงานที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีความรักแบบผู้ใหญ่ เป็นความรักระยะยาว พร้อมที่จะช่วยเหลือและดูแลคุณ สนับสนุนคุณในทุกๆด้านนะคะ เป็นคนที่มีความรักมั่นคง แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกในเรื่องความรัก เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการแสดงความรักสักเท่าไหร่นะคะ กับอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น King of Swords ค่ะ เป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนค่ะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนแข็งๆ ตรงๆ ไม่หวานนะคะ และก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากแข็งนะคะ ไม่แสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักค่ะ คิดและเก็บเอาไว้ในใจนะคะ ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกที่มีกับตัวคุณออกมานะคะ มี The Magician เข้ามาด้วย เขาเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณดีค่ะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีทักษะในการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างดี เขาอาจจะทำงานที่ต้องติดต่อหรือเดินทาง เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เขาเป็นคนที่คบและคุยได้กับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ หมายถึงว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณค่ะ แต่เขาเลือกที่จะไม่แสดงมันออกมานะคะ กับอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น Knight of Pentacles ค่ะ ลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันแล้วก็มังกร อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณ เข้าหาคุณแบบเพื่อนนะคะ มีความรักมั่นคง และความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ คุณอาจจะมีเพื่อนสนิทที่แอบหลงรักคุณก็เป็นได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความครบและพร้อมในเรื่องการเงินและการงานมีหน้าตาในสังคมนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี พร้อมที่จะสนับสนุนและส่งเสริมคนรักให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ความรักครั้งนี้มี Two of Cups เข้ามาด้วย เป็นความรักที่เขารู้สึกดีกับตัวคุณนะคะ เขารู้สึกถึงความรักที่มีต่อคุณ คุณและเขาสามารถรับและส่งอารมณ์เป็นความรู้สึกของความเข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็มี Ace of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีคนที่รู้สึกดีกับตัวคุณนะคะ แล้วก็เขาอยากที่จะ พูดหรือติดต่อสื่อสารเพื่อเคลียร์ความรู้สึกให้ชัดเจนนะคะ มี Six of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขาคุยหลายคนค่ะ ในความสัมพันธ์นี้จะต้องจัดสรรแบ่งปันเวลา เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่คุยหลายคนไม่ติดขัดนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กันนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีเมษด้วยค่ะ Flirt ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณทำตัวเจ้าชู้นะคะ ให้คุณทำตัวแบบว่าสนุกสนาน มีความรักแบบ ไม่ซีเรียส ไม่ยึดติดจนเกินไป ทำตัวเจ้าชู้บ้างนะคะ เป็นการบริหารเสน่ห์นะคะ Deception ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีการใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ มีการที่เราไม่เป็นตัวของตัวเอง ไพ่แนะนำให้คุณ ใช้ความเป็นตัวเองนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ปกปิดความจริงในความสัมพันธ์นะคะ Express your love ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณแสดงความรักนะคะ จงกล้าที่จะแสดงความรู้สึกรักออกมานะคะ It is safe for you to love ค่ะ ความรักครั้งนี้ปลอดภัยค่ะ ให้คุณเปิดใจนะคะ เรียนรู้และยอมรับความรักครั้งนี้ค่ะ Passion ค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนานะคะ ไพ่แนะนำให้คุณจงแสดงความรู้สึกออกมานะคะ ให้คุณใช้หัวใจแสดงความรู้สึกออกมานะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษ การอ่านนี้ค่ะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ